สองพัน บาทในหนึ่งเดือนต้องรอดให้ได้ วันนี้ตอนเช้าก็ไปซื้อผักชีเหลือมัดสุดท้ายพอดีดีใจสุดๆ แล้วก็ได้ผักกาดขาวมาอีกหนึ่งหัว จากนั้นก็ไปดูกระเทียมนะถุงละห้าบาทเอามาหนึ่งถุง รวมแล้วเป็นยี่สิบห้าบาท วันนี้จะใช้รากผักชีในการทำอาหารเป็นหลักนะ จากนั้นก็มาหั่นต้นหอมไว้ แล้วก็หั่นผักกาดขาวไว้ วันนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้ต้นหอมกับผักกาดขาวนะ แต่ว่าล้างไว้ก่อน แล้วก็มาหั่นหมูที่เหลือจากคราวที่แล้ว เราจะพยายามหั่นให้บางที่สุดนะ เพราะว่าวันนี้จะทำหมูย่างเกลือ แต่แบบเป็นแบบฉบับใส่ซอสน้อย เพราะว่ามีคนในแอปแดงบอกว่าทำจมูกเนี่ยจริงๆไม่ควรกินซอสหอยนางรม เพราะว่าเป็นของหมักดอง วันนี้ก็เลยมาทำแบบใส่แค่เกลือพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะ จากนั้นก็เอาไปย่าง เสียงย่างหมูนี่คือแบบหิวเลยอะ คือสวรรค์อะ แล้วกลิ่นสมุนไพรมันหอมมาก เราใส่ข้าวโพดอ่อนไปด้วยนะ จะได้มีผักด้วย ว้าว ได้กินแล้ว รสชาติคือดีกว่าที่คิด อร่อยเลย ข้อเสียคือการหั่นเรายังไม่ถึงขั้นนะ มันเลยหนาไปหน่อย พอตกเย็นหมูหมดแล้วก็ต้องมาหาซื้อนะ ก็เลือกส่วนที่ถูกที่สุดก็คือหัวไหล่หมู หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ก็ได้มาประมาณหกขีดนะ แล้วก็ได้ขนมปังฟาร์มเฮาส์ด้วยรวมหมดนี่เนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ จากนั้นก็ไปกินข้าวนอกบ้านกัน แฟนจ่ายให้นะ เพราะว่าไอ้สองอย่างเมื่อกี้เราไปคนจ่ายแล้ว ก็เลยสลับกันจ่ายบ้าง กลับห้องมาก็มากินลิ้นจี่ที่แม่แฟนซื้อมาให้นะคะ อันนี้ก็ไม่เสียเงินอีกละ ช่วงเวลานี้ที่ยังเรียนอยู่เนี่ยคงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าในสายตาของผู้ใหญ่ก็คงมองว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ ได้ของกินฟรีมาเยอะเลย สรุปวันนี้ใช้เงินไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท รวม เก้าร้อยแปดสิบสองจุดห้า บาท สองพัน บาทในหนึ่งเดือน ห้ามกินไก่ ห้ามกินไข่ ห้ามกินอาหารทะเล ต้องรอดให้ได้ มื้อเที่ยงเราก็จะทำเป็นอะไรไม่บอก แต่ว่ามีข้าวโพดอ่อน แล้วก็มีกระเทียมที่ซื้อไว้ไม่เสียเงิน แล้วก็มีต้นหอมที่ซื้อไว้ อันนี้ก็ไม่เสียเงินเพิ่มเหมือนกันค่ะ หมูก้นถุงก็ที่ซื้อไว้คราวที่แล้วก็ไม่ได้เสียเงินเพิ่มนะคะ แล้วก็เป็นข้าวที่หุงไว้คราวที่แล้วเหลือนิดนึง เอามาผัดผัดผัดกัน เราก็จะปรุงน้อยๆ ใส่ต้นหอมลงไป ข้าวโพดอ่อนก็เอาไปอบในหม้อทอดนะคะ จากนั้นก็ได้กินแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย น่ากินที่สุดเลย วันนี้เพื่อนมีมะม่วงกวนมาฝากด้วย แม่เพื่อนทำมาให้ อร่อยหวานฉ่ำ รู้สึกว่ากับข้าวที่เอามามันน้อยไปหน่อย อุ้ยเจอเพื่อนด้วย ก็เลยมาซื้อหมูปิ้งสิบบาท ถึงเวลาอิสอิสข้าวแล้วก็อิ่มอยู่ของเพื่อนๆก็จะเป็นข้าวกล่องที่สั่งมา กินข้าวเสร็จก็กินมะม่วงกวนต่อ แล้วก็ไปแอบกินคอนเฟกของเพื่อนด้วยนิดนึง มื้อเย็นก็จะหั่นหมูที่ซื้อไว้เมื่อวาน จากนั้นก็หั่นผักชีกับต้นหอมที่ซื้อไว้เมื่อวานเหมือนกัน นี่หมี่ขาวซื้อไว้เดือนที่แล้วยังไม่หมดเลยไม่เสียเงินนะคะ วันนี้ก็จะปรุงน้อยๆ ใส่เกลือแล้วก็แอบใส่ผงมาล่านิดหน่อยแต่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาว หน้าตาก็จะน่ากินประมาณนี้เลย ใส่มะนาวด้วยเดี๋ยวมันจะจืดเกินไม่ไหวไม่ไหว ตอนนี้ก็พยายามลดของหมักดองที่เป็นเครื่องปรุงอยู่ ก็อร่อยเหมือนเดิมนะ อาจจะอร่อยน้อยลง แต่ก็อร่อย สรุปวันนี้ใช้เงินไป สิบ บาท รวมเป็น เก้าร้อยเก้าสิบสองจุดห้า บาท สองพัน บาทในหนึ่งเดือน ห้ามกินไก่ ห้ามกินไข่ ห้ามกินอาหารทะเล ต้องรอดให้ได้ ตอนเช้าก็จะเอาหมูมาผัดในกระทะนะ จะทำเป็นเมนูหมูผัดผักกาดขาว เพราะว่าผักกาดขาวยังเหลืออยู่ ใส่พริกไทยเกลือ แล้วก็ขอแอบใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ตอนสุดท้ายก็ใส่ผักชีที่เก็บไว้ลงไป ก่อนกินข้าวเที่ยงก็มากินกล้วยทอดกับเพื่อนนะ อันนี้จานละห้าสิบบาทหารหกคนก็ตก แปดจุดสี่ บาท มื้อเที่ยงของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ ป้าที่ร้านส้มตำแซวว่าหมูชิ้นใหญ่มาก แล้วดูมื้อเที่ยงของเพื่อนๆ โอ้โห ของแซ่บ แต่อันนี้เราไม่ได้กินด้วยนะ กินไม่ได้ วันนี้ก็จะซื้อขนมไปแบ่งเพื่อนๆกินด้วย เพราะว่าเรากินของเพื่อนบ่อยแล้ว ก็ต้องแบ่งๆเพื่อนบ้าง อันนี้ยี่สิบบาท ตกเย็นมาก็มาหุงข้าวนะ เพราะว่าข้าวที่หุงไว้มันหมดแล้ว แล้วก็มาหั่นข้าวโพดอ่อนที่เหลือไว้ไม่เสียเงิน อ้าว กินวุ้นเส้นเฉย ใช่ค่ะ หิวก็เลยไม่รอละ ปล่อยข้าวหุงไปกินวุ้นเส้นแทน วุ้นเส้นนี่ก็ไม่เสียเงินนะ เพราะว่าเราก็ซื้อไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วยังไม่หมดเลย ตามด้วยผักกาดขาวกำสุดท้ายของหัวนี้ลงไป ใส่พริกไทยใส่เกลือ แล้วก็ใส่ข้าวในตู้เย็นที่มันเหลืออยู่แค่นี้ไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่อิ่ม โอ้ยอืดเลย เติมน้ำนิดหน่อยนะมันแห้งเกิน โอ้ยหมูจุกๆ เส้นยืดๆ เวลาที่หิวเราได้กินนี่คือแบบที่สุดกินเกลี้ยงกินหมด แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่อิ่ม ก็เลยเอาขนมปังมาโรยช็อกโกแลตทำขนมที่ซื้อไว้นานละ อันนี้ก็ไม่ได้เสียเงินเพิ่ม แล้วก็ไปอบใส่หม้ออบลมร้อนนี่ มีขนมปังทาเนยถั่วด้วย แล้วก็กินซอยเพิ่มด้วย สรุปวันนี้ใช้เงินไป ยี่สิบแปดจุดสี่ บาท รวม หนึ่งพันยี่สิบจุดเก้า บาท สองพัน บาทในหนึ่งเดือน ห้ามกินไก่ ห้ามกินไข่ ห้ามกินอาหารทะเล ต้องรอดให้ได้ เช้านี้ก็เอาหมูที่อยู่ในตู้เย็นมาใส่ผงปรุงรสหมูย่าง อันนี้ซื้อไว้นานละ นานจนลืมเลย แล้วก็ใส่พริกไทยเพิ่มแค่นี้นะคะ จากนั้นก็คลุกๆกัน แล้วก็แอบแกะกระเทียมด้วยนิดหน่อย เอามาใส่เพิ่มสองเม็ด อันนี้เนี่ยก็ไม่เสียเงินนะคะ เพราะว่าซื้อไว้ห้าบาทตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว แล้วก็เอาไปอบให้เรียบร้อยใส่ข้าวโพดอ่อนด้วย อันนี้ก็ไม่เสียเงินนะคะ จากนั้นนะคะก็มาแอบกินโยเกิร์ต เพราะว่าเราหิวแล้ว อันนี้ก็ซื้อไว้ไม่ได้เสียเงินเพิ่มในวันนี้ หมูอบหน้าตาน่ากินมาก ที่ชิ้นมันใหญ่นี่คือมีดมันไม่คมนะคะ มันหั่นได้แค่นี้ รสชาติก็อร่อยนะคะ แต่รู้สึกว่าไอ้ผงปรุงนั้นนะเอาไปใช้กับไก่จะอร่อยกว่า มื้อเย็นก็กะว่าจะกินชูชิที่แฟนซื้อมาให้สักหน่อย แต่ลืมไปค่ะว่ากินอาหารทะเลไม่ได้ก็เลยมาร้านโจ๊ก สั่งโจ๊กหมูเครื่องในพิเศษ สี่สิบห้า บาท อร่อยมาก คือหมูนี่แบบเหมือนเขามีสูตรเฉพาะของเขาแล้วแบบอร่อยอะร้านนี้ในบัวแนะนำเลยนะคะ สรุปวันนี้ใช้เงินไป สี่สิบห้า บาท รวม หนึ่งพันหกสิบห้าจุดเก้า บาท สองพัน บาทในหนึ่งเดือน ห้ามกินไก่ ห้ามกินไข่ ห้ามกินอาหารทะเล ต้องรอดให้ได้ วันนี้เวลาประมาณเที่ยงเราก็มาหาซื้อชุดผักไปทำกับข้าวนะ มีให้เลือกหลายชุดเลย แต่สุดท้ายก็ได้ ป้าเขาบอกมาไงนะ แกงเลียงอ่ะน่ากินก็เลยเอามานะ ยี่สิบบาท แล้วก็เอาแตงกวามาอีกหนึ่งถุงนะ สิบบาท รวมเป็น สามสิบ บาท มาถึงห้องก็มาหั่นเครื่องของนะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเวลาที่เราทำมันจะได้ไม่เปลืองแก๊ส ถ้าชิ้นใหญ่มันจะสุกยากนะ แล้วพริกเนี่ยเราก็จะใช้แค่สองเม็ด เอ้ย หนึ่งเม็ดครึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน ช่วงนี้กินเผ็ดไม่ได้ หมูก็เป็นหมูที่ซื้อไว้คราวที่แล้วนะ แต่รู้สึกว่ารอบนี้เก็บไม่ดีมันเลยเริ่มมีกลิ่นก็เลยเอาไปรวนก่อนแล้วก็ใส่น้ำใหม่ ใส่ฟักทองลงไปก่อนเพราะว่าฟักทองสุกยากที่สุด พอฟักทองเริ่มสุก อ้าว อ๋อ มาล้างแตงกวาก่อนค่ะ ล้างแตงกวาไว้กิน น่าจะกินวันอื่นนะ พอฟักทองเริ่มสุกเนี่ย เราก็จะใส่บวบลงไป แล้วก็ใส่เครื่องอย่างอื่นลงไปให้ครบเลย ซึ่งอยากบอกว่ามันได้เยอะมาก ไม่อยากเชื่อว่าเขาขายชุดละยี่สิบบาท เขาเอากำไรจากไหน แปลงร่าง อ่า มาแล้ว ใส่ใบแมงลักลงไป ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วขั้นตอนที่เรารอคอยก็มาถึงคือการปรุง ใส่เกลือ ใส่พริกไทย แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย ขอเหอะ ไม่งั้นไม่อร่อย แล้วก็คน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 ชิมสิ อืม รู้สึกเริ่มอร่อย แต่ยัง อ่ะ ใส่พริกเพิ่ม ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึง ชิมอีกสักรอบเป็นไง อืม รู้สึกว่าขาดอะไร สงสัยต้องใช้ไม้ตาย <laughs> ผงวิเศษมาแล้วค่ะ อ่า ไหน ลองชิมอีกสักหนึ่งที ชิมเลย อืม อร่อย ปะ ไปกินข้าวกัน ก็แบ่งมาน่าจะได้ทั้งวันนะหม้อเนี่ย อร่อย ถึงมันจะแปลกๆ แต่มันก็อร่อยเพราะมันไม่ใส่ปลาร้าไง แล้วก็ตกมามื้อเย็นนะ ก็เป็นแกงของเราเหมือนเดิม แล้วก็แม่แฟนเอากับข้าวมาให้ด้วย เราแอบชิม เป็นกำลังใจให้แม่แฟนไปนิดนึง สรุปวันนี้ใช้เงินไป สามสิบ บาท รวม หนึ่งพันเก้าสิบห้าจุดเก้า บาท